ใครเห็นก็คือต้องหลงไหลปะ
ฉันว่าหลง
เนาะ ก็ว่างั้นแหละ
แต่ฉันว่าไม่รู้ว่ามันจะหลงไปไหน
หาทางออกไม่เจออะ get feel ปะ
ฉันว่าหลงได้
เนาะ
แต่อาจจะไม่รู้ว่าหลงไปไหน
ฉันไม่กล้าไปเดินห้างนะฉันกลัวโดนฉุด
สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone สวัสดี หกพัน คน ทำไมคนเข้ามาดูเร็วจัง Hi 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 good morning <coughs> โอ้ไม่ morning แล้วบ่ายโมง วันนี้นะคะ ใครอยากไปเจอพี่ฟ้า อุ้มนะคะ แล้วก็ชาลอตแล้วก็เอิญนะคะ เทีย ไปเจอกันได้ที่มิสแกรนด์นครสวรรค์หวัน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  ว่าละกูไลฟ์ปุ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออก
Hi สวัสดี เจ็ดพันคนดู แป๊บหนึ่งนะ
อุ้ยคนดูเจ็ดพันเองเหรอ
โอเค
นี่เปิดไลฟ์มาเจ็ดหมื่นนะ
กูอยู่มาสองปีจะสองปีเจ็ดพันนี่คือว่าไอ้นี่แล้วนะ
นี่ถ้านี่กดไลค์ปุ๊บเจ็ดหมื่น
หมายถึงเจ้าหนี้
<laughs>
ถึงนครสวรรค์แล้วนะ กินอะไรไหม อุ๊ย เขาถึงนครสวรรค์กันแล้วเพราะเหตุใด
คนนครสวรรค์เขากินอะไรกันนะปลาเห็ดเหรอ นครสวรรค์ขายปลาเห็ดปะ
กินอะไรดีอะนึกไม่ออกเลยอะ Hi อิงฟ้า Hawaii หรอ Say hi Where are you going? Go for work. Miss Grand นครสวรรค์ Country เวียดนามสินเช่าพี่ฟ้าทานข้าวหรือยัง เอ่อ กินเอโลวาไปค่ะ แล้วก็รู้สึกอิ่มท้องมาก ตอนนี้ไม่ค่อยหิวเลย คุณเต้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สวยมากๆ ใช่ I love my makeup today. ไม่ได้แต่งแนวนี้นานแล้วนะคะ เป็นแนวแบบว่า ตาเข้มคิ้วเข้มนิดนึง วันนี้นะคะเรามา congratulation ให้กับน้องเกด เกดวรี เก่งสุดๆ ไอ้เต้าจิ๋วของเรานะคะ ซึ่งวันนี้น้องก็ เอ่อ คว้าตำแหน่ง Miss Aura Inter มาได้ ถือว่าเก่งมากๆนะคะ ฝากไป congrats น้องกันเยอะๆ เป็นข่าวดีของ คนไทยเราเด็กอายุ สิบแปด เก่งสุดๆ ภูมิใจ ชอบลุคนี้ จริงเหรอ จริงเหรอคะ กรีด Hi sis Hi ขนตาเอยคิ้วเอยเป็นไง แพร่มงใหญ่สองปีซ้อน เออเขาทำเขาทำมาตรฐานไว้ดีนะฮะ ต้องยอมใจ หนูอยากให้พี่ฟ้ามาไทยอยากไปมากๆเลยค่ะ ตอนแรกอะพี่ฟ้าคิดว่าจะเดินทางไปเอง ถ้าเดินทางไปเองก็คืออาจจะแบบแวะไปหาแบบย่า แต่ว่า มันเลิกดึกอะกลัวแบบเดินทางให้มีคนขับรถดีกว่า ก็เลยไม่ได้เอาเอ่อรถไปเอง เลยไม่ได้แวะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปกับน้องเทีย กับพี่หมีพี่เต๋าอะไรเงี้ยด้วย มีทีมงาน
รวมรวม
รอดูชุดวันแต่จริงๆลุควันนี้ก็เป็นแนวแบบ ไม่ได้เป็นนางงามจ๋ามากๆนะวันนี้ วันนี้มาเป็น feel แบบผู้ร่วมงาน ดูแบบ smart smart เฉยๆ Can you ask how many girls are in this live? I bet all
พี่ตุ๊กครับมงกุฎอยู่
are girl watching you.
ในรถนี้ไหมครับ
Really? I don't think so.
แสดงว่าอยู่ในรถนู้นแน่เลย
Why you think? Why you think like that? แวะมาบอกคิดถึงแต่พอใส่แว่นปั๊บจะเป็นในนี่เลยแบบนี้
เข้าไปอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
จึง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 
พี่ซันสวยมากเหมาะกับนครสวรรค์ พี่ซันสวยจริงๆ อุ๊ย คนพิมพ์ดีจัง เรา
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนรถก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องไปรถตู้ของทาง พี ดี เอ่อมิสแกรนด์นครสวรรค์เขาเป็นคนจัดเตรียมให้แล้ววันนี้บอสณวัฒน์ก็ไปด้วยนะคะ ใครอยากไปเจอตัวจริงพวกเราไปเจอกันได้เลย สวัสดีน้องแบมไพรินด้วยนะคะ ใส่แว่นคือหล่อจริงเหรอ
อยากเจอพี่จังเลย
พี่ซันอ่านเม้นตรงไหน
พี่ฟ้าหน้าเหมือนพ่อลุง โอเค
พ่อลุงคือใครวะ Love you from Myanmar. Thank you so much guys.
เขาพูดภาษาปากีสอะอ่านไม่ออกอะ
ทำอะไรกันอยู่ทุกคนบ่ายโมงวันนี้วันนี้วันอะไรวัน วันนี้วันอะไรพี่ซัน
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์แล้วมันจะเหงาได้ยังไง
อุ๊ย บราซิลเป็นประเทศที่เราอยากไปมากเลยพุ่งตรง
ใช่
จ้างเราหน่อยได้ไหม แฟนคลับบราซิล
เป็นตาฮัก พี่จะบอกว่าพี่ชอบแบม cover เพลงนี้มาก อะไรวะที่เราฟังกันนะ อยากบอกว่าไอ้หลง
หนูชอบเพลงนั้นมากกว่าสตอรี่ขี้เหงา
ผู้บ่าว มันร้องยังไงนะ อยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าว เออจนเกือบตาย ขันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย น้องมักอะไรนะเร็วๆพี่ซัน
น้อง
ไอ้ไอ้มักเจ้าบักคัก บอกเลยว่าอยากลองฮัก คนดีอกหักกี่ทีก็ยอม
โอเคแบมบอกว่าจะไปลบเพราะว่าพี่ฟ้าร้อง
โอเค ไว้มีโอกาสได้ cover
เพราะมากค่ะโอ้
ขอบคุณค่ะ ใส่แว่นละกันเพราะว่า อยากเท่
แต่นี่ชอบดู
มันเป็น feel เริ่ม act แล้วอะตอนเนี้ยมันเริ่มเก๊กแล้วอะ <laughs>
อืมพ่อลุง
หล่อมากว่าสั่น มันร้องยังไงนะ ฟังบ่อยแต่ยังจำเนื้อไม่ได้ อยากบอกว่า
อยากบอกว่า
น้องหลงผู้บ่าวอายอายจนเกือบตาย
หนูจะฟังหนูจะลองท่อน เพลงผู้ชายได้อะ
ขันเจ้าบอกเธอร้องสิ เธอร้อง เธอเปิดในยูไม่เธอเปิด
อยากบอกว่า
YouTube เอาเวอร์ชั่นที่แบมร้องอะ
ชื่อเพลงอะไร
เอ่อ เธอ เอ่อ อะไรวะ
ฉันฟังจริงนะ
มักมักเจ้าบักคัก
มาเพลงแรกเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
ไปเปลี่ยนเครื่องที่ไหน เปลี่ยนเครื่องอะไรครับ
แป๊บนึงนะ
แอปทำตาลอย <laughs> แอปทำให้เราดูแย่เหรอ
อ๋ออยากบอกว่าน้องลงผู้บ่าวไอเอ๋ยจนเกือบตาย
เออ
หลงจนเกือบตายเลยเหรอ
ฟิลเตอร์ทำให้ฉันดูแย่ มักเจ้าบักคัก บอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักอีกทีก็ยอม
เวลาพี่ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลแล้วพี่คิดถึงยายคนนั้นปะ
ใคร
ที่เขาด่าเฮ้ย
อ่ะ ลูกไอ้เนี่ยเหรอ
ลูกอีโดตา
บอกเคยได้ชม อยากใส่ เสื้อให้คนชมว่าเท่ แต่เขาบอกว่าเหมือนคนตัดอ้อย
ใครบอก ทำไมพูดอย่างนี้ แต่ฉันว่าตัวนี้ดีกว่าตัวดำที่ฉันเคยบอกเธอนะ
เพิ่งซื้อมาใหม่
อันนี้มันดูเป็นลายสก๊อตแบบ feel แบบเมกา แต่อันนั้นคือสาวไร่อ้อยอ่ะ
อะไรเมกะบางนา
ไม่ได้
อายอายจนเกือบตายขันเจ้าบ่มีไผก็อยากเอาฟังอยู
ฉันว่าเพลงนี้เหมาะ เอาเพลงนี้ เปลี่ยน่
ไม่เอาเอาเพลงเมื่อกี้
ฟังเพลงนี้ก่อนมันเป็น feel มันเหมาะกับเรา
ไม่ได้ถ้าเธอเปิดอันนี้มันจะโดนตัดลิขสิทธิ์
ทำไม
มันจะโดนตัดลิขสิทธิ์ยายซันเร็วๆ
เหรอ เตรียมมาขี้โกหก
อันนั้นมันเป็น cover
อ๋อเหรอ แล้วเย่แบมเขาออกจากสระน้ำมายังอ่ะ
ขันเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกาย มาเจ้ามาคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม ตาหวาน โอเค เรื่องหัวใจ มีความรักเมื่อใดก็บอกมีไผเคยอยู่ยาว รบกวนพี่ฟ้าและแฟนคลับพี่ฟ้าช่วยโหวตให้น้องอุ้มได้ค่ะใครที่ดูไลฟ์อยู่นะฝากไปโหวตให้กับเอ่อ Miss Grand Thailand ของเราด้วยกับน้องอุ้มนะคะในเพจ Miss Grand International ฝากติดตามกันด้วยนะ
นั่งเศร้า
และแค่กับรัก
ไม่ไป
พอไม่ได้แต่งแบบนี้นานก็แอบ เขินๆอยู่เหมือนกัน ลุคแบบนี้ออกงานปกติก่อนหน้านี้ก็จะเป็น feel แบบว่า queen มากๆแล้วก็ แฟนตาซี
แต่ใครไม่ไปงานพรุ่งนี้ก็คือจะไม่ได้เห็น
เกือบตาย ขันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย มาเจ้ามาคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีเธอเขินเหรอเธอเขินใช่เหรอ
จะอ้วก
<laughs> ไปทุกวันเมื่อกี้มันมืดพอใส่แว่นแล้วมันทำให้เราดูแย่เพราะว่าฟิลเตอร์ลอย
เหรอ <laughs> แล้วพรุ่งนี้ใครจะออกงานนะ
พรุ่งนี้ก็เป็น เป็นในนี่ อ่าเสียเบิ้ม
เสียเบิ้มไม่ไป
อ๋อ
เออเสียเบิ้มไม่ออกงานนานแล้วนะ
ผู้บ่าวเอ้ย เป็น feel แบบว่า หวานหวาน
พรุ่งนี้ ให้พี่อิงฟ้าไปเอง
ไหนละจ๊ะ วันนี้พี่แชมป์ไปปะ ย้อนว่าหลงอ้าว ย้อนว่าหลงเจ้าหักเจ้าเป็นคนตาหัก รอท่อนฮุกอยู่ อยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าวอายอาย ผู้บ่าวไทยบ้าน มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย มักเจ้ามักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักอีก
พี่ตูคะตั้งแต่ขับรถคันนี้มาเคยเปิดเพลงไหมคะ ไม่เคยเลยเหรอ หนูไม่เคยได้ยินเสียงลำโพงรถคันนี้เลยพี่เชื่อไหม
คนดีไปทุกวัน
อ๋อ
สัญญากัน
อ๋อเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันค่ะพี่หนูหนู
อ๋อแล้วก็ทุกคนฝากดูชมพูด้วยนะคะนางร้ายเมื่อวานได้ดูเป็นคนสุดท้ายเลิศมาก เพื่อนสาว
ชมพู
ไอ้เต้าแฝด
ชมพูเป็นพี่น้องกับเราได้เลยเนาะเพราะเราเกิดใกล้กันหมดเลยชมพูเธอ
เดี๋ยวเธอเขาเกิดเวลาวันเดียวกับฉัน
แล้ว
อายุเท่ากัน
แล้วฉันเป็นพี่น้องไม่มั่งไม่ได้เลย ขอเป็นด้วยได้ไหมล่ะ
อุ๊ยพี่ซัน
แม่ฉันอั้นไม่ไหวแล้วนะตั้งสิบวันอะ
ฉันบอกแม่ให้รีบเบ่งฉันอยากเกิดวันที่สิบสี่
ฉันเปิดเพลงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเข้ากับชีวิตฉัน
หัวหัวฉันอะคือโผล่มาแล้วและแม่ก็อั้นไว้ฉันบอกแม่หนูจะออกแล้วจะเกิดวันวาเลนไทน์
เลยเหรอ <laughs>
แต่สุดท้ายได้เกิดวันที่สิบห้า
คนที่เกิด วัน
Hi my inter fan
เพลงนี้เหมาะกับเรามาก เราชอบกินส้มตำมันเหมาะกับเพลงนี้เลย
เราเราใส่เสื้ออย่างงี้คือฟังเพลงลูกทุ่งก็ดูเป็นผู้บ่าวไทยบ้านเลย
จบ จริงๆเราต้องฟังเพลงอะไรนะที่หนูร้องว่าล่ะ
เพลงอะไร
ที่เธอใส่แว่นล่ะฉันร้องเพลงให้เธออะ
ชาวนากับงูเห่าอ่ะ
ไม่ใช่ จำไม่ได้แล้วว่า
Hello from Philippines Hi Mabuhay Philippines
ไปไส มาไส ก็ได้ไปคนเดียว
คนเดียว
ไปเที่ยวหนัง
ไปเที่ยว
จบเพลงนี้ลงรถ
ไป
<laughs> พี่มีเดินมากินวัว
มึงเคยปะสมมติว่าขับรถอยู่ใช่ไหมพี่ซันแล้วพอเราเจอเพลงเพลงโปรดอะแล้วเราจะถึงที่หมายอะแล้วเราก็ยังไม่อยากลงอะเราก็วนเลยไปจนกว่าเพลงจะจบ
ใช่ ไม่ลง
มันก็มีสำนีละกันหนาวคนบ่มีภัยนี่คือ เอฟ ซี แบมตัวจริงเลยนะ
พร้อมกัน
อยากลงรูปแฟนถ้ารูปตำบักฮุง
ให้ความหวานฟูในสตอรี่
แอะ คันไผมาจีบก็ติดแท้ละตอนนี้ว้าว
ถ้ามีแฟนจะลง story สามเวลาหลังอาหารเลย
ที่ได้บ่มีไผมัก
เยอะเยอะไป
วาสนาฮักยายา สลาจากหน่อย
ช่วงนี้นอนน้อยเลยดูไม่ค่อยเต็ม
เออเพลงนี้เหมาะกับเรานะ ช่วงนี้นอนน้อยเลยดูไม่ค่อยเต็ม
เขารออยู่ตรงไหน
เขาน่าจะอยู่แถวๆข้างหน้าค่ะ
ไหนเทีย เออนั่นไง
น้องคนนั้นชื่อเทียหรือเปล่าคะ
แล้วน้องอยู่คนเดียวเหรอ
อืมครับ เขาจอดตรงไหนอะคุณเทีย
อยู่ตรงไหนอะ
โอเค เดี๋ยวไปจอดตรงจอดรถก่อนก็ได้ครับ เขาบีบแต่ เขาเหมือนบีบแต่ไล่เราแต่ว่าจริง ๆ เขาไม่ได้ไล่ครับ
โอเคทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะฮะ ไปละ Goodbye, have a good day guys, love you.